วันนี้กล้วยมีนัดกับน้องปุ๊กลุกกล้วยจะไปทำสวยเปลี่ยนลุคที่บ้านน้องค่ะ ก็คือกล้วยจะไปตัดผมแล้วก็ทำสีผมด้วย โดยที่น้องปุ๊กลุกเนี่ยจะเป็นคนทำให้กล้วยทุกอย่างเลย ก่อนที่จะเดินทางไปหาน้องกล้วยก็เลยจะทำซูชิไปฝากน้องด้วย โดยที่มีอาริฟเป็นผู้ช่วยขูดแครอทแล้วก็หั่นแตงกวา อาริฟเขาก็จะชอบมาช่วยทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่เขาพอจะทำได้ เพื่อจะได้ประหยัดเวลาให้กล้วยได้ทำเสร็จไวๆค่ะ กล้วยน่ะชอบกินซูชิมากก็เลยหัดทำจนกลายเป็นเมนูประจำตัวของกล้วยไปแล้วค่ะ และเพื่อนๆทุกคนก็ชมเป็นเสียงเดียวกันว่ากล้วยทำแซ่บทำอร่อยมาก แล้วไส้ที่กล้วยทำใส่ประจำก็จะมีไข่ม้วนปูอัดทูน่าผัดแครอทแล้วก็แตงกวา ถ้ารอบไหนที่ไปซื้อผักแล้วเจออะโวคาโดสุกกำลังดีกล้วยก็จะซื้อมาใส่ด้วย แต่รอบนี้ไม่เจอเลยค่ะ เจอแค่อะโวคาโดที่ยังไม่สุกก็เลยไม่ได้ซื้อมาใส่ด้วย ใส่แค่นี้ก็อร่อยมากแล้ว นี่เลยค่ะซูชิที่กล้วยม้วนเสร็จกล้วยน่ะม้วนเป็นแต่แบบ original แบบนี้ละค่ะ แบบอื่นเนี่ยยังทำไม่เก่งเลย พอตัดออกมาแล้วหน้าตาของน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหมกล้วยก็จะใส่กล่องไปทั้งหมด 3 กล่องใหญ่ ใส่ซอสถั่วเหลือง ใส่วาซาบิเข้าไปด้วย พร้อมรับประทานเลยจ้า พอทำซูชิเสร็จแล้วก็ออกเดินทางไปบ้านน้องปุ๊กลุกกันได้เลย บ้านน้องก็จะอยู่ที่อำเภออิสนิกติดกับอำเภอเมืองที่กล้วยกับอาริฟอาศัยอยู่ โดยที่ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วเมืองอิสนิกก็เป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศตุรกีเลยนะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายจุดมาก เป็นเมืองที่สวยงามครึกครื้นทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนแบบไม่ขาดสายเลย ถึงแล้วค่ะ โดยที่ว่าอากาศช่วงนี้กำลังดี เพราะว่าเป็นช่วงของฤดูใบไม้ผลิ ดูสิคะ ต้นไม้เนี่ยออกดอกสีขาวกันเต็มเลย แล้ววิวในการเดินทางเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึง คือวิวดีมาก ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ไกลเลย ขับรถกินลมชมวิวแป๊บเดียวเท่านั้นถึงบ้านของน้องปุ๊กลุกแล้ว พอขึ้นมาบนบ้านน้องปุ๊กลุกก็มายืนรอต้อนรับทักทายพวกเราสองคน แล้วก็ยังมีน้องลีออน ลูกชายของน้องปุ๊กลุกมารอทักทายต้อนรับป้ากล้วยกับลุงอาลิฟด้วย ดูสิคะน่ารักมาก แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือน้องแพทเพื่อนสาวของน้องปุ๊กลุก น้องก็มีสามีต่างชาติเหมือนกัน น้องเนี่ยก็อาศัยอยู่ที่เมืองอิสนิกเมืองเดียวกันกับน้องปุ๊กลุกมาได้สักพักแล้วค่ะ ก็เลยทำให้สองสาวเขาสนิทกัน ไปมาหาสู่กันตลอดตลอด วันนี้น้องปุ๊กลุกก็เลยชวนน้องแพทมาปาร์ตี้อาหารไทย แล้วก็มาทำสวยกันตามประสาสาวๆค่ะ มาบ้านน้องปุ๊กลุกทั้งทีก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว น้องก็เตรียมอาหารไทยไว้ต้อนรับพี่สาวแบบจุกๆ ดูนี่สิ ก็จะมีข้าวเหนียวนึ่งไว้เยอะมาก นี่ก็คือหนังไก่ย่างของแซ่บเลยนะเนี่ยลาบปากบานาน่าจริงๆ ส่วนนี่ก็คือขนมไข่เต่า น้องปุ๊กลุกบอกว่าสีเนี่ย inspire มาจากสีของไข่นกอีมูเลยนะ โอ้โห ไอเดียเลิศมากเลยค่ะ พอชิมเข้าไปแล้วก็คือเหนียวนุ่มอร่อยมาก อาหารของอาริฟน้องปุ๊กลุกก็ทำไม่เหมือนกัน ก็คือพิซซ่าหนึ่งถาดจุกๆไปเลยจ้า พอดีว่าสามีของน้องปุ๊กลุกไม่อยู่ไปทำงานค่ะ อาริฟก็เลยได้มานั่งรอสาวๆทำสวย แบบเหงาๆ แบบไม่มีเพื่อนคุยค่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงว่าสามีน้องจะโกรธหรือว่าจะดูไม่ดีหรอกนะคะ เพราะสามีของน้องอนุญาตแล้ว และพวกเราสองคู่ก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันมาก เพราะปู่แม่ย่าของน้องก็อยู่ชั้นล่าง บ้านหลังเนี้ยทั้งหลังก็เป็นของครอบครัวน้อง อีกทั้งอาริฟก็เป็นคนรู้จักกาลเทศะเขาก็จะนั่งรอที่ห้องรับแขกเงียบๆของเขาไปค่ะอ่ะอาริฟกินพิซซ่ารอไปนะครับมาต่อกันที่ในครัวเลยจ้า อาหารของพวกเราสามสาวก็ยังไม่หมดเพราะมีตำแตงด้วยอีกหนึ่งเมนูกล้วยก็เลยขอแสดงฝีมือให้น้องๆได้ชิมกันสักหน่อย เพราะช่วงนี้รู้สึกว่ารสมือเริ่มดีทำอะไรก็แซ่บไปหมด คนอะไรมันทั้งจะสวยทั้งทำอาหารเก่งอ่ะเนาะ อาริฟเนี่ยโชคดีจริงๆ ที่ได้บานาน่าเป็นภรรยา น้องแพทบอกว่าหยุดหลงตัวเองแป๊บหนึ่งค่ะพี่ น้องขอชิมก่อนจะได้รู้ว่ามันแซ่บจริงไหม โอเคแซ่บจริงอะไรจริงค่ะ เทใส่จานแล้วไปกินตำแตงฝีมือบานาน่าได้เลยค่ะ อาหารวันนี้ก็จะมีข้าวเหนียวตำแตง ไก่ย่าง ซูชิข้าวเกรียบ แล้วก็ขนมไข่นกอีมู แต่ก่อนที่จะกินนั้นก็จะต้องถ่ายภาพสวยๆเพื่อเอาไปอวดเพื่อนๆบนโลกโซเชียลด้วยสิ เพื่อที่จะแบ่งปันความแซ่บให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันด้วยไง เพื่อนๆเนี่ยจะได้หมั่นไส้ เอ้ยไม่ใช่ เพื่อนๆเนี่ยจะได้หิวตามพวกเราไง อุ๊ยที่พูดมาไม่มีอะไรดีสักอย่าง <laughs> มาจ้าสาวๆ มาจกข้าวเหนียวกินกันได้แล้ว เพราะเดี๋ยวจะต้องพากันทำสวยให้พี่อีกนะ งานใหญ่งานช้างไปเลยจ้า วันนี้บานาน่าก็จะขอเปลี่ยนลุคจากสาวผมยาวเป็นสาวผมสั้น ความจริงนะกล้วยชอบผมสั้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันทะมัดทะแมงไม่รุงรังเหมือนผมยาว แล้วอีกอย่างที่กล้วยอยากจะเปลี่ยนลุคทำสวยนะ เพราะว่าอีกไม่นานพวกเราเหล่าสะใภ้ตุรกีก็จะพากันจัดปาร์ตี้งานสงกรานต์ปีใหม่ใส่ชุดไทยสวยๆกันค่ะ งานนี้ขอบอกเลยว่าไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอน แต่ละคนเนี่ยจัดเต็มกันมาแน่ๆบานาน่าก็เช่นกันค่ะ วันนี้ก็เลยเหมือนเป็นการมาประชุมทีมงานสงกรานต์กับน้องปุ๊กลุกไปในตัวด้วย เพราะว่าพวกเราสองคนจะแต่งตัวให้มันเข้าทีมกันค่ะ แล้วพวกเราก็ได้ชวนน้องแพทไปด้วยนะ แล้วน้องก็ตกลงรับปากว่าจะไปปาร์ตี้กับพวกเราด้วย โอ้ my god น้องปุ๊กลุกสะใภ้ทำเค้กวันเกิดให้กล้วยอีกแล้ว น้องน่ารักมาก น้องทำเค้กให้กล้วยทุกปีเลยค่ะ กล้วยเกิดเดือนนี้พอดีก็คือวันที่ 3 เมษายนปีนี้กล้วยไม่ได้จัดงานวันเกิดเลยค่ะกะว่าแค่จะไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารก็พอ ก็ต้องขอขอบคุณน้องปุ๊กลุกมากๆที่ไม่ลืมวันเกิดของพี่ แล้วก็ยังทำเค้กวันเกิดที่พี่ชอบ นั่นก็คือเครปเค้กให้พี่อีกต่างหาก บอกเลยค่ะว่าน้องเนี่ยทำอร่อยมากๆ ที่ตุรกีไม่มีเครปเค้กขายเหมือนที่ไทยกล้วยก็เลยไม่ได้กินนานมากๆแล้ว ก็จัดไปเลยสิคะ2ก้อนแบบจุกๆ เพราะว่าเป็นของโปรด มาค่ะ ภารกิจเปลี่ยนลุคให้บานาน่าก็จะได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว โดยที่มีน้องปุ๊กลุกเป็นช่างเสริมสวยส่วนตัว แล้วกล้วยก็คือลูกค้า VIP ค่ะ น้องปุ๊กลุกบอกว่าน้องเป็นทุกอย่างให้พี่แล้วนะคะทำให้ทุกอย่างแล้วจริงๆค่ะพี่อยากจะได้อะไรขอให้บอกน้องมา เรื่องตัดผมนะก็ไว้ใจน้องได้ เพราะว่าน้องก็ตัดให้ตัวเองตลอดอยู่แล้วกล้วยก็คิดว่าจะตัดให้มันสั้นๆ เลยบ่าขึ้นมานิดนึง แต่น้องปุ๊กลุกก็บอกว่าเวลาที่ตัดจริงๆเนี่ยจะต้องตัดเลยบ่าลงมา เพราะว่าตอนที่ผมแห้ง ผมเขาก็จะดีดตัวขึ้นมาอีก มันก็จะพอดีกับความยาวที่กล้วยต้องการเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ถึงเวลาย้อมสีผมกล้วยจะย้อมผมสีนี้นะ แต่กล้วยจะไม่กัดสีผมนะคะ เพราะว่าแค่นี้ผมกล้วยก็เสียมากพออยู่แล้วค่ะ กล้วยก็แค่จะย้อมให้มันออกเป็นสีอ่อนๆก็พอ ก็จะย้อมปิดหงอก แล้วก็ทำให้หน้าดูสว่างขึ้นเท่านั้น ตอนนี้เหล่าชาวแก๊งสะใภ้ตุรกีของกล้วยเขาก็พากันย้อมสีผมกันแทบจะทุกคนแล้วนะคะ ก็เพราะว่าปาร์ตี้สงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงยังไงล่ะ ต่างคนก็ต่างไม่ยอมกัน ฉันจะต้องสวยที่สุด แหม อย่างกับว่าบานาน่าจะยอมพวกเธออย่างนั้นแหละ มาคอยดูกันจ้ะว่าสีผมของบานาน่าเนี่ยจะออกมาสวยเลิศขนาดไหน น้องปุกลุกบอกว่าเราจริงจังกับทีมปาร์ตี้เสมอ
แค่
พี่บอกทีมมาก็พร้อมตัดผ้ารอเลยค่ะคือน้องปุกลุกนะนางตัดเสื้อผ้าเองเลยนะคะ
น้อง ค่ะ
oh my god เธอจะทำเป็นทุกอย่างแบบนี้ไม่ได้นะ คือมันจะ perfect เกินไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือทรงผมใหม่แล้วก็สีผมใหม่ของบานาน่าค่ะว้าว
และ ว้าว
ระดับของผมก็กำลังดีเป็นแบบที่กล้วยต้องการ ส่วนสีผมเนี่ยก็ถูกใจมากๆ อารีฟก็บอกว่าพี่กล้วยสวยสวยที่สุดสวยมากๆเลยครับต้องขอขอบคุณน้องปุ๊กลุกอีกครั้งที่เปลี่ยนลุคใหม่ให้กับพี่
ก็ต้อง
โอเคค่ะ วันนี้บานาน่าก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ